เองไม่ว่างเหรอว่า ไม่ว่างยังเหลือเหมือน
เมื่อยามเย็นเย็นนั่งเล่น ริมน้ำช่างสวยหัวตา ริมน้ำตอนที่ยามเย็น ผู้คนมากมาย หญิงชาย ที่ท่านมองเห็น มาวิ่งยามที่ตอนเย็น วิ่งเล่นสวนหลวงรอข้าว ตอนนี้6 โมง แล้วนะทำไว้ ผู้คนหลั่งไหล เข้ามาวิ่งกันมากมาย บางคนก็วิ่ง มาออกกำลังกายเครื่องเล่นนั้นก็มากมาย หญิงชายออกกำลังกายกัน มานั่ง ดูน้ำพุกลางสระ สวยจริงนะจ๊ะ กลางสระมีน้ำพุนั้น นั่งกันเรียงราย หญิงชายนั่งคู่คุยกัน ที่ริมสระน้ำทุกวัน นั่งกันชม บรรยากาศ วันนี้ยามเย็นเรา วิ่งเล่นด้วยกัน เสร็จแล้วจอมขวัญชวนจานมานั่ง